เออวันนี้ก็ช่วงคอนเทนต์เอ่อนั่งดูว่าตั้งแต่เล่นมาก็โป๊กันถึงกี่รอบไอ้เชี่ยนี่หาเรื่องตายนะ ไอ้เหี้ย โปรยังไม่ออกเซิร์ฟนะโปรยังไม่ออกเซิร์ฟนะ
ไม่ใช่
โปรยังไม่ออกเซิร์ฟนะ
จังหวัดนี้อ่ะ
โปรยังไม่ออกเซิร์ฟไปไหนไอ้เหี้ยนี่แม่งบวกกันแล้ว
เกมเมื่อวาน
แต่กูไม่เสี่ยง
ไอ้แค่เมื่อวานเมื่อวานมันถืออันนั้นเฉยๆไปฆ่ามันไม่ได้แล้วมันก็ตีกูจังเลย
นี่มันเห็นไม่ลากหัวคมๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยผู้วิปล
ไอ้เข้าเข้าไอ้สัส
มันลากหัวกูดิ ผมไม่ละมึงอ่านชื่อด้วยคนไทยแน่นอนอ่ะ จำไว้ไอ้เหี้ยหกจุดห้าเฟกไอ้สัตว์กระจอกเล่นโปรไอ้เหี้ยแม่ กูขอด่าได้เหอะไอ้เหี้ย มึงเล่นอย่างนี้แล้ววันนี้คือวันเนี้ยกูกะมานั่งขึ้นเจ็ดจุดห้าเว้ยในใจกูนะ บทสรุปกูว่าไม่ได้ขึ้นแล้วแหละไอ้เหี้ยดูทรง ถ้าติดว่ากูไม่คุยกับคนในนี้นะมึงมึง มึง คือโปรหลักหัวกลมๆเนี่ยต่อยหน้าแม่ง ดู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 ไอ้หลักหัวกลมๆเนี่ยคมเกินเนี่ย ยิ่งกว่าวัยรุ่นเอ็มเอก็แม่งเลยแหละไอ้เหี้ย ตามติดยิ่งกว่า เอฟ ซี อีกอะเผลอๆอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตามติดยิ่งกว่าเอฟซี
ว่าว่าสมัยก่อน
กูบอกเลยเนี่ยตามติดยิ่งกว่า เอฟ ซี อีกอะดูดูดูตามติดยิ่งกว่า เอฟ ซี อีกอะตอนนี้กูมี เอฟ ซี เอฟ ซี ยังไม่ตามติดขนาดนี้เลย อันนี้นี่มันเป็นกาวเลยลากหัวกูคมเลยก็เจียอะไรแบบ เย็ดแมม
คิดถึงสมัยคิดถึงสมัยก่อนว่าที่บอก
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูว่าปีปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่แม่งโประบาดเยอะมากเลยกูว่า frame drop frame drop มากเลย เป็นว่าเจอโปรอ่ะกูว่าไม่นะทำไม frame drop วะ
แรมจะเต็มมั้ง
frame frame
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นก็ ซี พี ยู ดันการ์ดจอไม่ไหว
ไม่มีการ์ดจอ อ๋อ
ไม่ไม่
ดูดูเขาตามติดจากกับ
การ์ดจอ onboard
เอฟ ซี อะไรเงี้ย
การ์ดจอ onboard ไงไอ้เหี้ยอยากได้คิวไว้มามามาออกมามามาอยากได้คิวมามาออกมาเหี้ย
เอาไปแกะมากดน้ำไป
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปเลยเหี้ยอ่ะอ่ะเอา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 ให้พอใจมึงอ่ะอ่ะ
จับมากดน้ำไป
อ่ะ ให้พอใจเหี้ย
แล้วแม่งไม่เกิดด้วยนะเชื่อกูดิ อ้าว
มันก็ตาย
แล้วมันก็ตาย
อ้าว
บทสรุปไหมนะแม่งกลับมาระบาดอีกแล้วไอ้เชี่ยนี่มึงก็ไม่ออกทันทีกูรอมึงออกมานานเลย เมื่อไหร่จะไปลูก เกมไม่มีกฎก็จริงแต่ Roblox มันมีกฎห้ามโปรมึงเล่นหาพ่อ เออโปรโปรฟาร์มกูยังว่านะเว้ยโซโล แต่กูกูกูเจอโปรฟาร์มกูยังพอยังว่านะอันนี้แม่งโปรล่าข้าวปวดหัวเลย โอ้ลากหัวโอ้โหทุกคนเนี่ยน่ารักจังเลย เกาะหัวคนอื่นไปด้วยไอ้เหี้ย
ยิ้มหน่อย
ขอสักหมัดไอ้เหี้ย ของงั้นห้าวผมสักหมัดดิ ไปเช็คก่อนตรงไหน
ปวดคอเลยอ่ะ
กูจำได้ประมาณตรงตรงนี้เออ
เขาคิดว่า เขาคิดว่าทั้งนี้
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยรอดแล้วแต่ถ้าขยับไปนิดนึงนี่คือโดนแหละ เนี่ยแค่เรายืนตรงนี้ก็ไม่โดนแล้ว ไปแล้ว เช็คเลย ลากหัวคมมันพุยพล
อยากจะบอกว่าฆ่าได้หมด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น่ามันน่าจะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูเรื่องมันติดลบดิ ดูเรื่องมันติดลบดิ
เรียนติดลบ
ผมมีภาพกับมังกรใครสนใจไหมครับเออ อยากได้มังกรแต่ เออบอกโป ลากหัวผม
ผมเคยเอาค่าหัวไปแลกกับคุณพาวนะแต่ตอนนั้นคือแลกกันแบบ ต่างฝ่ายต่างยอมรับ
งัดหัวคมๆ
ถูก
เออเจี๊ยอะไรกันโกคมไปบอกโปนะไอสัตว์ ก่อนมังกรถามว่าอยากได้ไหมอยากได้แหละ
มาลีได้มาลี
เราจะมาดูมารีคนนั้นว่าเขาจะตัวแตกกันตอนไหนนะ แตก ไอ้โคตรเจี๊ยเลยสัตว์ เย็ดแม่มึง กระจังเลยยิงอยู่นั่นแหละ พ่อมันภูมิพลหรือไงลากหัวคมๆมันเนี่ยไอ้เหี้ย
ลา ลาผม
ไปเห็นมี เห็นมีเหี้ยระหว่างรอไอ้เหี้ยระหว่างรอมันออกเนี่ยมันอยู่มาประมาณมันอยู่มาประมาณเจ็ดนาทีมันอยู่มาประมาณจะสิบนาทีเนี่ย โกบอยเห็นมีเห็นมีเห็น
มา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 
สองตัวนะ สองตัวนะ ไอ้เหี้ย สองตัวนะวันนี้ วันนี้มันนี่สองรอบนะสองรอบสองตัว รอบมาสองตัวจะไม่มีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันไอ้เหี้ย กูว่าวันนี้กูได้คอนเทนต์ที่คิดลงคลิปแล้วแหละไอ้เหี้ย ลากหัวคมไอ้เหี้ย
ไม่ยิ่งกว่ายิ่งกว่าวัยรุ่นเอ็มเอ็กไอ้เหี้ย
ยิ่งกว่าไอ้รุ่นเอฟเอ็กก็พวกแม่งนี่แหละเอาเอาเอาหาเรื่องตายเอาเอาเอาหาเรื่องตายเอาเอาเอาหาเรื่องตาย แล้วมันฆ่ามันไม่ได้เลยแฮกโคตรเหี้ยเลย เนี่ยรู้ไหมทำไมถึงฆ่ามันไม่ได้ดูเลือดมันเลือดมันหายไปหมดหลอดเลยไม่สังเกตดิ เหี้ยโปโปหน้าโปหน้าถีบมากอ่ะ ไอ้เหี้ยกูจะมาล่าฆ่าหัวไอ้ขึ้นเจ็ดห้ากูไม่ได้ล่ากูเจอโปเนี่ย
เยอะ
นี่แหละวันนี้จะเป็นวันนี้วันนี้จะเป็นวันที่กูได้ตัดคลิปสนุกเพราะอะไรเราจะมาดูสังคมไทยเหี้ยๆกันว่า
คนไทย
คนไทยเล่นโป เอาแม่งออกแม่งเลยเหี้ย เดี๋ยววะ
คนอีสาน
คนอีสานเล่นโปไม่ใช่แล้วอันนี้แม่งดูมันลากหัวคมๆดิกูบล็อกไว้ด้วยกูแม่งพิมพ์ด้วย พิมพ์มาดิกูไม่อ่านด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยตอนนี้คนในเซิร์ฟแม่งลุมสาบแช่งมันอยู่เนี่ย โคตรเชี่ยโคตรบ้าจี้อ่ะไอ้เหี้ยพ่อมึงโปซื้อโปเหี้ยอะไรก็ช่างมึงซื้อมาทำไมซื้อมาเล่นทำควยวะไอ้เหี้ย เออสนุกกว่าไอ้เหี้ยเล่นโปอ่ะเล่นโปได้ค่าหัวเอ็มอ่ะไปอวดสาวอ่ะไม่มีสาวให้มึงได้อวดไอ้เหี้ย
รู้โปชื่ออะไรใครๆก็รู้ปะวะ
ไอ้เหี้ยหกเอ็มไอ้สัสใครมันก็รู้เปล่าวะ ไม่ออกไปแล้วไปไอ้เหี้ยตัดคลิปไอ้เหี้ยกู กูตัดเดี๋ยวกูก็ไปตัดอีกทีนึงไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจออีกสักสองสามตัวกูพอแล้วว้าว
ว้าวนะ
ว้าว ว้าว
งาน
ว้าวงัดหัวคมว้าว ว้าวงัดหัวคมว้าวงัดหัวคม คมจริงๆ
รายงานเพื่อนโปด้วยว่า
คมจริง
กูลบเพื่อนแม่งไปแล้ว
โอ้ว้าวงัดหัวคมว้าว หัวคมว้าวงัดหัวคมว้าว
ว้าว ได้
งัดหัวคมว้าว
ว้าว
งัดหัวคมว้าว ไม่ได้ไม่ได้
ว้าว
ว้าวงัดหัวคมว้าว
ไม่ได้นะเอิร์ธโอ้ฆ่าไม่ได้
ว้าวงัดหัวคมว้าว
วิ่งเข้าไง ที่โซส
เอ
ว้าว
เออสิ ว้าวงัดหัวคมว้าว so is spooky
เหี้ยแม่งทำเป็นเล่นโซแบบ
ว้าวงัดหัวคมว้าว so is spooky
จัง
This is so spooky สิบ M fake ไอ้หน้าหกไอ้หน้าเกลียด
ก็ถึงไอ้แก้มัน
ว้าว
แก้มันไว้แก้มัน
ออกไปแล้วออก
อ่าเบคอนมองไปแล้วว้า
ว่า
ว
ว้าวคาตาเลยว้าว
ไอ้ ไอ้อันนี้
เนี่ยตอนแรกเกือบออกไปแล้ว ตอนแรกไม่เห็นโพ
งัดหัวคมคม
ก็
คมจริงๆไอ้เหี้ยดูเลือดมันตายแล้วยังมีชีวิตอยู่ได้ฉันยังไม่ตายยังหายใจ
อ่าแล้วโซแม่งไม่ได้เว้ยไอ้โฟน
โตไม่ได้โตไม่ได้โปรอันนี้มันโตไม่ได้แล้วมันเตะไอ้เหี้ยดูมันงัดหัวคม นี่เขาถึงจะเรียกว่ารุ่นเอฟเอฟไอ้เหี้ยหัวคมไอ้เหี้ย
งัด so scary
So spooky
ยิ้มหน่อยเนี่ย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจำชื่อมันไว้โปรดจำชื่อมันไว้นะครับทุกคนใครไอ้เชี่ยนี่ไป test clan ก็จงจำชื่อมันไว้ <laughs> เกลียดโปรเลยทีนี้ ไอ้ซัดกูฆ่าอีกตัวเดียวกูได้ได้ขึ้นกูได้ขึ้น เจ็ดจุดห้า แล้วบทสรุป no เพราะไอ้พวกหัวดอเนี่ย
สรุปสมน้ำแข็งนี่ไอ้ท่าสี่ควรเอาเอาเองถูกไหมอ่ะ
แล้วแต่ถ้าจะแช่นั้นก็เอาเวทไปเลย
เอาเวกเอาเวก
แต่ถ้าเล่นไอ้น้ำไม่เอาเวทดีกว่า
เออ
ส่วนใหญ่เราไม่ได้ในน้ำเลยแล้วไงส่วนใหญ่เราเล่นโซ โซตบูกิ
น้องจะหล่อที่จะตาย
อือ ออกไปแล้ว ตัด
อ๋อออกแบบนี้
นี่ไงงัด
เอ่อ
อะไรเนาะ
กูบอกไว้ก่อนเลย
มันน่าจะไม่ตายมั้ยมันน่าจะไม่ตายมั้ย
โซสบูกิ น่ากลัวจังเลย ว้าว
เนี่ยมันต้องทำอย่างนี้เว้ย
โซสบูก
ถึงปอไม่จะยิงไม่โดนเอ้ยถึงปอไม่จะยิงไม่โดนไม่ต้องทำเนี้ย
ี
ก็สิบสามล้านทำไมแต่งตัวแปลกๆวะสิบสามล้าน
โอ้สิบสามล้านโซสบูกี
มาแล้วว่ะ
ไม่อีกแล้วเหรอเช็คกันแล้วกัน
สามล้านโปครับ อีกแล้วอีกแล้ว สามล้านโป
นี่ใช่สิบสามล้าน แต่งตัวเป็นภูมิภพ
โอ้โซสบูกี โซสบูกีเอิร์ธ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 รอมันรอมันไปปุ๊บกดกด reset เลยกด reset หนึ่ง
โอ้ โอ้ มันต้องกลับเลยเหรอ
สองสามกดเลย นี่ โซ
ฮ่า
ฮ่าฮ่าไม่ได้เดี๋ยวพวกกูหรอกไอ้พวกกระจอก
แต่งตัวเป็น อะไรวะ
ไอ้เหี้ยงัดหัวคมๆไอ้เหี้ย
พี่บัว อานุญาเด
แหมเหี้ย
เหี้ยงัดหัวคมๆไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยงัดหัวคมๆไอ้สัตว์
ชื่อไม่ก็สมแล้วแหละชื่อด็อก
เออ
อืมนั่นแหละชื่อไม่ก็สมที่แม่ง
สัตว์กระหัวคุมไอ้เหี้ยพวกหัวดอ โซสบูกี้เออกูเชื่อสบูกี้จริง
ก็ออกเซิร์ฟไปแล้วว้าว
ว้าแม่งกดออกเซิร์ฟไปแล้วกูกันคลิปไปแล้วเนี่ย
ว้าว no one number one ว่ะเจน number one
This is no one เรื่องการโปรทุบไปที่หนึ่งเอาไปเลยเต็มสิบสิบ เจ็ดแม่ ตัวผลดีกว่ามา
เรื่องหนึ่งกันไปหนึ่งหนึ่งกัน
ไอ้เหี้ยโซสบูกี้โซสบูกี้
ว้าว
ว้าวโซสบู
โอ้มันแค่ล้านสองมันก็หาย
มิติโซโปร ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ
ตะไคร้ไปไหนต่อครับคุณตะไคร้
ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ยยิงหัวคมๆไอ้เหี้ย
แค่สามครั้งสองครั้งแล้วหายไป
ดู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 ไอ้เหี้ยลากหัวคมๆไอ้เหี้ย
ให้กูนำไปก่อน
โอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดล้าน
ไม่ใช่ก็เหี้ยและไม่ใช่ก็เหี้ยและสิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน ลูกหรอกไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยลากหัวคมๆแม่งมีคนเดียวที่เข้ามาเนี่ย
ไม่
ไอ้เหี้ยโซโปร เออ
มาอุ้ยมันอยู่ตรงไหนกันไอ้สัส
ไปฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้โซโล่ฆ่าไม่ได้โซโล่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 วิ่งไปก่อน โอ้ยอีกนิดเดียวเองแม่งเอ้ยเมื่อกี้พี่ไม่มีฟิตแมนพี่เลยฆ่ามันไม่ได้เมื่อกี้เลยขาดำไอ้เหี้ย
ยอมเสียยอมเสีย
ไอ้โอ้ เออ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 เอาเลยเออเออเอาเลยเอาได้ป่ะ พี่พยายามหนาวอยู่เอิร์ธเอิร์ธกูแข็งใจอยู่เอิร์ธ
ไม่ตายตายตาย
yes เออ
ไม่ติดไฟตายเลยไอ้เหี้ย skill สั้น superhuman ไม่ก็ไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมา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  เอาเร็ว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  เร็ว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  กระทืบมันไอ้เหี้ย
สวยตาย
โอ้
ตาย
เกือบแตกไอ้เหี้ย โอ้กีวู
โอ้โหแขนเลยไอ้เหี้ย
โซซาบุกี้น่ากลัวจังเลย
ไอ้เหี้ยมันจะไปหาปลา
โอ้ไม่บินหนีไอ้สัส
โอ้โคตรกากอี อีแฮกไอ้เหี้ย
โปก็ยังแพ้สามคนนี้ยาก
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยอ่ะ ยังไม่ไปยังไม่ไป อีแฮก
ไอ้โซโล่เอาดิโซโล่โซโล่ สวยตาย ทั้งแขวนให้ easy ว่ะ
โซซาบุกี้อีแฮก เหี้ยอะไรวะด่ะ
แฮก
เหี้ยอะไรวะด่ะเกมวะ กูรู้แล้วใคร กูรู้แล้วใครกูบล็อกแล้วสิบสี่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 
ไอเบ เบคอน ไอเบคอน
สิบสี่มีสิบสี่ป่ะ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอเบคอนไอเบคอนที่มันฆ่าหนูอะไอที่มันจะฆ่าหนูอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เบคอนเมื่อกี้เพิ่งตายเบคอนเมื่อกี้เพิ่งตายสิบสี่
ออก
M สิบสี่ M
สิบสี่
สิบสี่
โอ้สิบสี่
สิบสี่ โอ้พ่อมึง ไอ้เหี้ยลากหัวคมคม
ทำไมวันนี้คะแนนโอ้ห้าคนเยอะวะ
เหี้ย
เออ
โซสปูก
ก็ใช่ไงมันมันีลากเข้าอะ
โซสปูกี
รายงานไปก่อนพิมพ์ว่าแฮกไหม ถ้ารายงานพิมพ์ว่าแฮกอย่างเดียวไหม นั่นแหละเขาน่าจะรู้
นี่โซสปูก
ทางลบอะเขาน่าจะรู้แหละ
ี
มันล็อกกูมันล็อกกู มันล็อกกู
เอ Roblox ให้ให้สักร้อย Robux สิเราหาโปรคนเยอะเลย
เออ
อยากได้สักร้อยหรือปะ
มึงให้กูสักร้อย Robux ดีอ่ะ
ใครผลสายฟ้าไม่เอาเวกวะ
อ๋อไอคนนี้ไง
ไอ้เหี้ยกูสมัครรหัสใหม่มาละ เชื่อพี่ปะ
อุ้ยถ้ามึงถ้ามึงไม่เป็นโปรไอ้นี่นะกูออกเซฟไปแล้วแต่ไอ้เหี้ย
โซสบูกี จำ